ค่ะมีแจ้งมานะคะว่า Facebook Live หายไปแป๊บหนึ่ง
ครับ
คุณไปละเมิดลิขสิทธิ์คนศีรษะล้านอะไรหรือเปล่าฮะ
ไม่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 ผมไม่ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปโกนดูว่าเป็นยังไง
แล้ววัด ไอ คิว เพิ่มทันทีนะคะ
ฮะ
ไปข่าวต่างประเทศค่ะโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐออกมาเตือนเกาหลีเหนืออีกแล้ว หลังจากที่เกาหลีเหนือบอกว่าจะยิงเกาะกวม ก็จริงๆกันสักทีก็จบนะ
โอ้ย
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่โกน
เขาขู่กันมากี่ปีแล้วคุณ
อย่าเลย ไม่ถึงหรอกเดือนเดียวเนี่ยขู่กันไปขู่กัน่มา
ไม่ไม่ใช มันตั้งแต่รัฐบาลไหนแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อใช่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 เออ
เคยทำไหม
ไม่เคย
แล้วเราก็อ่านข่าวเขาอยู่นั่นเดี๋ยวขู่กันไปขู่กันมา
อืมนะแต่รอบนี้สนุกดีนะ
ไม่ไม่ยิงหรอกไม่ยิงหรอกจริงๆ
อืม ไม่สนุกตรงที่เขาโต้กันนี่แหละ
ค่ะค่ะ
คือทรัมป์บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกาหลีจะมายิงเหรอไอ้นี่มันถือว่าตบหน้าอเมริกาเลยนะเพราะกวมนี่เป็นฐานทัพใหญ่เลยนะ
ค่ะ
ส่วนคิมจองอึนบอกว่าอะไรรู้ไหม
ว่า
ที่ทรัมป์บอกว่าเกาหลีจะเจอแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยหุ้ยมันเป็นเรื่องไร้สาระของคนแก่
จริงๆมีเกาหลีเหนือไว้มันดีตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหน
เวลาเราเห็นคนเกาหลีเหนือออกมาเนี่ย
อืม
มันทำให้รู้ไงคะว่าสันฐานดั้งเดิมของใบหน้าเกาหลีเป็นยังไง
นี่คุณพูดงี้เดี๋ยวพวกคลั่งโอปป้าเขาก็โกรธเอาหรอก
เพราะเวลาเราไปเกาหลีใต้เราไม่เห็นแล้ว
เราจะไม่เห็นแล้วเพราะทุกวันนี้หน้ามันบล็อกเดียวกันหมดเลยเออ
เออมันทำให้เราเห็นสันฐานดั้งเดิมนะคะของร่างของมนุษย์เนี่ย
ฮะ อืมนะ
ค่ะ
เออ
ไปที่รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียมาเยือนไทยเมื่อวานนี้นะคะเซอร์เกย์
ครับ อืมโอ้โห
ลาฟรอฟ
อันนี้มาเล่นบทตะมุตะมิน่ารักมากอ่ะ
<laughs> ยังไม่ยังไม่มาสายสายเปย์ใช่ไหม
อ่าแต่ว่าเอาสายตะมุตะมิก่อน
ใช่ค่ะ
เออ
มาพบกับท่านนายกรัฐมนตรีที่ยืนยิ้มอยู่เนี่ยนะคะ
อืม
ก็แล้วก็สวนทางกับประเด็นสหรัฐที่มาสวนกันเรื่องเกาหลีเหนือโดยไทยโดยที่รัสเซียมาบอกว่ายืนยันตามกฎบัตรสหประชาชาติแบบสันติวิธี
ฮะ
เจ๋งไหม
อืม
สหรัฐมาบอกว่าอะไร
ฮะ
เลิกค้าขายกับเกาหลีเหนือนะ
อืม
ให้รับผู้อพยพชาวเกาหลีเหนือแบบ unlimited นะเอออย่างกับแพ็กเกจโทรศัพท์นะ
ครับ ส่วนรัสเซียบอกว่าแล้วแต่ไทย
เออ
อืม
อย่างนี้เราก็มีใจให้มากกว่านะ
โอ้ยรักเลย
ใช่ไหมคะ
อืม
นี่คือภาพที่พบกันที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้ค่ะ
ฮะ
โดยทางการก็บอกว่าเป็นการฉลอง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแห่งความสัมพันธ์ทางการทูต มีการเน้นย้ำว่ารัสเซียและไทยร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดภายใต้กรอบสหประชาชาติเช่นเดียวกับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและองค์กรต่างๆซึ่งก็รวมถึงสมาคมอาเซียนด้วยค่ะประชาคมอาเซียนแล้วก็มีการหารือเรื่องการเปิดศูนย์ด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ในไทยภายใต้ความช่วยเหลือของอาเซียนเจ๋งไหม
อืม
มาร่วมมือกัน
ครับ
สงครามไซเบอร์มันน่ากลัวนะ
อืม
เออแล้วก็บอกว่าอย่างนี้ต่อไปนี้นะมูลค่าการค้าขายระหว่างไทยกับรัสเซียจะเพิ่มขึ้นเป็นห้าเท่าภายในสองปี
เออเขาตั้งเป้าเอาไว้สุดยอดนะ
โอ้โห นี่สุดยอดเลยนะ
ครับ
ภายในสองปีจะเพิ่มขึ้นให้ได้ห้าเท่าเลย
อืม
ส่วนประเด็นเกาหลีเหนือรัสเซียและไทยต่างสนับสนุนการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งอย่างสันติวิธีตามกฎบัตรสหประชาชาติและหาทางยุติความตึงเครียดเกี่ยวกับเกาหลีเหนือด้วยซึ่งมันตรงกันข้ามกับการเคลื่อนไหวของ T-Rex เลยหรือ Rex Tillerson รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐที่พยายามกดดันให้ไทยจัดการกับบริษัทบังหน้าของเกาหลีเหนือหลายบริษัทที่ใช้กรุงเทพเป็นฐานในภูมิภาคเพื่อส่งเงินกลับไปประเทศแล้วก็เรียกร้องให้ไทยเพิ่มความเข้มงวดในการให้วีซ่ากับเกาหลีเหนือด้วยนะคะ
ครับนะครับ
อืม
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าไข่ จะกลายเป็นประเด็นที่อาจจะทำให้เกิดการบาดหมางกันระหว่างประเทศยุโรปไข่นี่แหละครับไข่ไข่ไก่นะครับคือตอนนี้เนี่ยสำนักงานมาตรฐานอาหารของสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษนะครับก็บอกว่าตอนนี้มีไข่ไก่จากเนเธอร์แลนด์ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดแสน ฟองนะครับที่ปนเปื้อนยาฆ่าแมลงเข้ามาสู่ตลาดอังกฤษแล้วก่อนหน้านี้มีเพียงแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน ฟองแต่อยู่ๆเพิ่มเป็น เจ็ดแสน นะครับทำให้หลายประเทศตั้งแต่ฝรั่งเศสเยอรมันสวีเดนเบลเยียมก็ติดตามตลาดไข่ในตัวเองเหมือนกัน
ค่ะ
ส่วนที่เดนมาร์กเขาว่ากันว่ามีไข่ปนเปื้อนถึง ยี่สิบ ตันนะครับมีทั้งรูปไข่สดไข่ต้มแล้วก็ปอกเปลือกส่วนใหญ่ก็ขายให้กับร้านอาหารไปซึ่งไข่ ยี่สิบ ตันนี้น้ำหนักเท่ากับช้างแอฟริกาสองตัวครึ่งแต่ทีนี้เบื้องหลังของไข่ปนเปื้อนเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับถ้าเป็นทางเบลเยียมที่เขาออกมาออกมาพูดถึงเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับทางการเนเธอร์แลนด์เนี่ยมีนโยบายหรือมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับการตรวจสอบทุจริตอยู่ที่ยังไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูว่าไข่จะนำไปสู่ประเด็นการบาดหมางกันในยุโรปได้หรือไม่
อือฮึ ค่ะ
นะฮะ
เมื่อวานนี้มีอุบัติเหตุรถบัสสองชั้นที่เป็นสัญลักษณ์ของลอนดอนเนี่ยพุ่งชนเข้าไปในร้านค้าปรากฏว่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเมืองไทยชินใช่ไหมคะ
โอ้ยสบายล่าสุดก็เพิ่งจะพุ่งเข้าไปรถกระบะคันหนึ่งพุ่งเข้าไปในแบงค์ไทยพาณิชย์อ่ะ
นี่เป็นเรื่องใหญ่มากเลยที่อังกฤษ รถบัสสองชั้นพุ่งเข้าไปในร้าน
<laughs> ฮะ ฮะ
และปรากฏว่าไอ้จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเขาเรียกว่า Lavender Hill
อืม
อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของลอนดอนเป็นจุดที่ดังจากภาพยนตร์เรื่อง The Lavender Hill เมื่อปี
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะเกิดหรือยัง
อืม ยัง
ยี่สิบ ปีก่อนเกิดนะคะ Lavender Hill Mob เนี่ยได้รับรางวัลออสการ์นะคะตอนหลังเรามาดัง Notting Hill ใช่ไหมคะ
ฮะ
ก็เนี่ยคนขับเนี่ยเขาสารภาพว่าเขาหมดสติขณะที่กำลังขับรถแล้วก็จำไม่ได้เลยว่าไปเฉี่ยวอะไรมาบ้างมีคนบาดเจ็บสองคนค่ะจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
ครับ เดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่กลับมามาร่วมโหวตโลโก้ช้างศึกใหม่ของทีมฟุตบอลไทย
ค่ะ
ดูซิว่าคุณผู้ชมชอบแบบไหนนะครับ